Hello Hello ทุกคนมาแล้วจ้า ใครๆก็บอกว่าตากเป็นแค่เมืองผ่าน แต่ถ้าคุณได้แวะแล้วคุณจะติดใจ วันนี้พวกเรา New Gen on Tour EP ที่ 5 มาแล้วจ้ะ พามาที่นี่เลย บ้านมอคะเด บ้านมอทะ ตำบลแม่วะหลวง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ประชากรส่วนใหญ่ที่นี่เป็นชาวกะเหรี่ยงที่นับถือศาสนาพุทธ และบางส่วนก็นับถือศาสนาคริสต์นะจ๊ะ ประเพณีวัฒนธรรมเหมือนทางภาคเหนือทั่วไปนี่แหละ สภาพพื้นที่ที่นี่เป็นพื้นที่สูง มีที่ราบลุ่มเล็กน้อย มีแม่น้ำเงากั้นกลางระหว่างจังหวัดตากกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่นี่คือหมู่บ้านปกากยอในสายหมอกนะจ๊ะ พอเข้ามาที่นี่เขาก็จะมีพิธีรับขวัญผู้มาเยือน ซึ่งอาหารพื้นถิ่นในพิธีที่นี่ก็จะมีข้าว ข้าวต้มมัดชายหญิง ต้มไก่ น้ำพริกผัก เหล้าขาว เจ้าบ้านก็จะร้องเพลงต้อนรับผู้มาเยือน การละเล่นของชนเผ่าที่นี่ก็คือการเล่นดนตรี เครื่องดนตรีชนิดนั้นเรียกว่าเตนากู เครื่องดนตรีเตนากูเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของชนเผ่าปกากยอค่ะ ใช้สำหรับการบรรเลงในช่วงที่ว่างจากการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากไม้ ณ ปัจจุบันหาคนเล่นได้ยากแล้วค่ะ ต่อกันด้วยการทอผ้ามือปกากยอ คนที่นี่มีความชำนาญในการทอผ้ามือกี่เอว ที่ใช้วิธีการทอแบบดั้งเดิมของชาวกะเหรี่ยง รูปแบบผลิตภัณฑ์ที่นี่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ ทำให้การแต่งกายของชาวกะเหรี่ยงที่นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ตามไปด้วย ที่นี่มีผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานจากไม้ไผ่ในรูปแบบต่างๆ และผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือจานไม้ค่ะ เป็นการนำไม้มาทำเพื่อใช้ใส่อาหารต่างๆ สายลุยสายเที่ยวต้องที่นี่เลยนะจ๊ะ ม่อนคุย ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเมืองหมอกที่นี่ ที่ทุกคนต้องมาสัมผัส ชอบอากาศดีๆในเมืองหาไม่ได้มาที่นี่เลยค่ะ บ้านมอคะเด บ้านมอทะ ยินดีให้บริการจ้า